ก็สวัสดีนะครับผมคลิปนี้ก็ปิดการขาย2รายการ นะครับผมก็เป็นผาน6นะครับ แล้วก็ผานทำรุ่นใส่ปุ๋ยข้าวโพดนะครับ ของเปียกการช่าง ลำนาลายนะครับผม ก็ของมือสองสภาพสวยๆนะครับ ก็ รอบที่แล้วที่ผมรีวิวไปนะครับ ก็ ปิดการขายวันนี้ก็เดินทางส่งลูกค้านะครับ ที่ปากช่อง นะครับผม ก็ขึ้นรถเรียบร้อยเตรียมตัวออกเดินทางนะครับ สภาพนะครับก็คือเช็คเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้เป็นผาน6นะครับผม ก็สภาพสวยๆนะครับ ตัวนี้มีสองตัวนะครับ ก็ยังอีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ได้มาเมื่อวาน ก่อนนะครับ ก็ปิดการขายเรียบร้อยนะครับ ก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาเพื่อผานทำรุ่นนะครับใส่ปุ๋ย ข้าวโพดนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ทาง เพจ Facebook ร้านโกมินแทรกเตอร์นะครับ หรือจะ คอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับผม สินค้าทางร้านเรานะครับ เช็คทุกอย่างนะครับ รัดไม่ต้องรัดกันแล้ว
หนักงานจะโดนหาย
<laughs>
ฝนตกก็ส่ง
วันนี้ไปกับลูกพี่ครับ
เวลา ไหนวะ เดี๋ยวกันเลย
ตัวไหน
เกาะเลย
คอมไหมเนี่ย
พร้อมเลยเกาะ นั่นแหละ
อ่ะ รัสตรีก่อนครับก่อนส่ง ประมาณกี่กิโลเนี่ย
100 กว่าโล
100 กว่า
150
ส่งปากช่องนะครับ150 โล ทันไหม
เนี่ยยกไม่ทันแก ดึงแรงหงายหลัง
เกือบหงายหลังแม่สเต็กเกือบขาด
เอาลงให้นะ
สินค้ายังมีอีกมากมายนะครับ มองหา เครื่องใช้ ในเกษตรเครื่องมือนะครับ รุ่นไหนก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ
เดี๋ยว
เอาสตรีเส้นนั้นรัด ตัวนี้วันนี้ก่อนดิ
แกยาก ฝนยิงตกเลย
เหลืออีกหนึ่งเครื่องนะครับ เครื่องใส่ปุ๋ย ราคา
คุยข้าวโพด
ถูกๆได้ดี <laughs> ถูกๆได้ดีสโลแกนทางร้าน เราจะไม่แค่นี้เลย คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวออกเดินทางส่งลูกค้านะครับ ก็ ระยะทางนะครับ150 กิโล นะครับผม